สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดี สวัสดีค่ะ น้องนลินจ๋า สวัสดีป้าลุงให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาดูแม่พี่พลอยอยากกินมะพร้าวพี่น้อง เบิ่งโลดมันสิตกใส่ไข่เป็ดตา เพิ่นสิถึกหาย
ไปส้มไข่เป็ดก่อน ไปเอาหลักฐานไว้ก่อน <laughs> ว่ามันบ่แตก
ให้ได้เอาออกหมดยวง ออกหมดหัง ออกหมดยวง ตกลงมาค่ะ อ๋อ เฮ็ดไว้ให้ตาอีกใหม่เด้อค่ะ
หยัง
หังเป็ดเราพัง
บ่พัง
แล้วอุตส่าห์งุ่มไว้พี่น้องเบิ่ง สิพาเบิ่งไข่เป็ดตา เดี๋ยวมันก็ออกลูกเจี๊ยบจับเจี๊ยบจับ เห็นบ่พี่น้อง นี่
เป็ดฮ้องบ่
เอ้า เป็ดฮ้องแบบไหน กาบๆ เนาะ เออ ลูกเป็ดเจี๊ยบๆ นี่ไงลูก ไข่เป็ดตา เดี๋ยวมันก็ออกเป็ดเล็กละ ป้าป๋อมจะทำลายมัน เห็นไหม ป้าป๋อมสอยมะพร้าว พอละหน่วยเดียวฮะ เอาอีกละแม่ มันแก่กะเมื่อ
ไข่เหรอ ต้องผ่าเบิ่งซะก่อน โอ๊ะ มันบ่แม่นมันแก่บ่ อัน ลูบๆ ไปมันเป็นซากๆ ไปละ
อ๋อ เขาวิธีเบิ่งมะพร้าวแบบฮะ มันลูบไปเบิ่งซากๆ ผัว
เอา
ว่าปานหมากโมหมากแตง อ๋อ ถ้าลงหมดแสงหัน
เหลือ
ไข่เป็ดตาบ่เหลือได้เอามาทอด
นั่นนี่ไปเก็บก่อนนะ
มันเก็บไข่ไม่ได้ลูก เอาไว้ให้มันเป็นตัว เอาไว้ให้มันออกตัว
เป็ดสิสูญพันธุ์ได้อะ
ดูอยู่
สิได้เอาไข่เป็ดตา อ๋อ พ่อแม่ลูก พ่อแม่ลูก โอเค เอาอีกบ่ พอบ่
พอแล้ว
โอ้ ตกไปน้ำขี้เป็ด
ตีลังกาลงขี้เป็ดได้บ่ กินน้ำมันน้ำบน
มันไม่ทำอะไร
ลงมาแล้วมันเปื้อนนะกะปินะ
หากินมะพร้าวยามมื้อแลงพี่น้อง พากันลงมาเล่นทุ่งนา บ่ได้เฮ็ดเวียกดอก ว่าสิลงมาอันห่อมักสีดาให้ยายกะ ว่าสิห่อ ลงมาห่อมักสีดาก็บ่ได้ห่อ
แม่ขอบคุณครับหน่อย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ๊ย จะมากินกันเหรอ
ไปพี่น้อง มาหาหมากหุ่งมาตำมื้อแลง สิพากินตำหมากหุ่งในมื้อแลงนี่ ลงมาหาผัก
ตำหุ่งจะมาแลง
เออ มื้อแลงสิพากินตำหมากหุ่งได้ กินต้มเป็ดอยู่บ่
บ่
ใส่โออิชิ อ่ะ พี่พลอยถือเอาเร็วๆ
เห็นดากป้าเหรอ
ผู้ไปหาเก็บผักผู้ ไป พาป้าลุงไปหาเก็บผัก บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ค่ำละ สิ 6 โมงละ มาลงมาหาเก็บผักจะไปกินส้มตำกันตอนเย็นค่ะ ตาเอาเป็ดเข้าคอกละ ตาเอาเป็ดเข้าคอกแล้ว ตามไปลูกตามพี่พลอยตามป้าป๋อมไปปะ ไปหาเก็บผักกินส้มตำกันปะ ปะเดิน
แม่ไข่
ไข่เอาไว้ให้มันเป็นออกลูก ตาแซมเอาไว้ให้มันออกเป็นตัว เป็นตัวเป็ดน้อยปะเดิน
มือ
เอ้ยมาน้องจะขี่เนี่ย คิวน้องทรายพี่น้องเลี้ยงควาย วันนี้น้องทรายลงมาเลี้ยงควายให้
นั่นขี่บอพี่น้องดู
ไป แปงสิไปหาหมากหุ่ง
ปวดฉี่ แม่ปวดฉี่ห้องน้ำอ่ะ
เก็บมะเขือคือพี่น้อง
มะเขือคือครับ ตรงไหนขี้ควาย
มะเขือคืออันนี้ไง ได้ตำได้ครกหนึ่งพอดี
สี่หน่วย
บ่ต้องใส่หลายหรอก ใส่ก็บ่มีไผกิน
กิน
ใส่พอเป็นพิธี
อ๋อ เก็บมะเขือน้อย มะเขืออันนี้ มะเขืออันนี้มากินกับส้มผัก ส้มตีนงัวกันเด้อ
แม่น้องพลอยสิกินส้มตีนงัวกับมะเขือ มะเขืออ่อน
มันบ่ได้เผ็ดเลย
มันเผ็ดแท้เด้อ
บ่ได้เผ็ด เฮากัด
เออ โอ้ย หมด อ๋อ
เฮากัดมือน่ะยังบ่ได้เผ็ดเลย เฮาเกือบบ่ทน
เอาให้หมด ซุปมะเขือนำพี่น้อง บัดเพิ่นอยาก บัดเพิ่นหิวข้าว มีแต่แนวเพิ่นสิเฮ็ด
<laughs>
บัดกับข้าวเต็มโต๊ะแล้วผัดเฮ็ดแล้ว แล้วผัดกินน้ำอิ่ม ผัดบ่กินพี่น้องเอ้ย คนเฮาฮะมันบ่ได้
มาแปลงเฮากินได้ละ เฮาหิว
มื้อนี้ล่ะบ่ได้พากันกินข้าวเที่ยงเลย ซุมเพิ่นสิพากันกินมื้อแลง สิซุปมะเขือกับตำบักหุ่งพี่น้อง แล้วก็ตีน ส้มตีนโคขุนยายซื้อมาให้
กินแล้วบอกพี่น้อง ส้มตีนโคขุน ส้มตีนวัว
สั่งได้ได้เนาะ
จักแล้ว ต้องไปถาม
นั้นบ่เห็นบ่
เห็นมันหาอ่อนมันน้อยหั่นเด้
อ๋อ อหลีนี้
เออ หั่นเด้
น้อยผู้บ่เห็นอหลีนี้
เอาบ่ อ๋อ อีหลี ก็เป็นงูเห่านี่ตายแล้วเด้
เป็นงูเห่าเพิ่นว่าบ่ตายเจอเนื้อคู่อีก
อ๋อ เห็นงูเจอเนื้อคู่วะ
เออ บ่แม่น
นี่ละสิ
แม่นซ้ำมันสิมาหัดคอ
มันเป็นเนื้อคู่เรา ก็ว่าไปเจ๊กนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แนวอัน เนี่ยมันสิได้ เนี่ยมันสิม้วน มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
นี่เด้ผิดพลาดตรงนี้เด้ เวลาซื้อมาหน่อยบักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้อง
เอา หน่วยบักงามอยู่ในเห็นอยู่บ่อยู่ในอันโลตรงโลตัสฮะ บัดเอามาเพาะผัด มันต้องผิดพลาดทางเทคนิค
ผิดพลาดบงใด
ผิดพลาดมองใดวะ มองวิธีปลูกบ่พี่น้องหรือแบบใด
ขี้ดินบ่คือกันเขาปลูกอยู่เมืองหนาวเนาะ แม่นอยู่บ่เขาปลูกเมืองหนาวอยู่บ่
จักแล้ว ต้องเผ็ดอันนี้ก็แซ่บเด้อ
ก็มักเพชรอันนี้เบอร์ FC สั่งเนาะพี่น้อง FC แม่ประกายแก้วสั่งพริกพวงแบบนี้ละอยู่ในสวนมีแต่พริกพวงแบบนี้ละยังบ่มีพริกอันอื่นพี่น้อง ลงมาหาผักกลับไปกินบ้านตอนแรงๆนะคะ เมื่อนี้มีหมู่คุยพี่น้อง
ดอกมะบวบค่ะแท้ ดอก
แม่น้องพลอยยังบ่มือ
ดอกมะอึ ดอกมะอึ
ก็เลยมีหมู่คุยเอาแล้วแม่ผักค่ะผักเขียวผักเลค่ะ
นี่เด็กกำลังสิหาเลยว่าต้นไหนที่แซ่บ
ผักขะแยะกำลังขึ้น นี่
ต้นไหนแซ่บยกมือขึ้น
ผักขะแยะกำลังขึ้นพี่น้องยายปลูกผักขะแยะล่ะ
อันนี้ดีกว่าส่งไปแซ่บ
เสือ เอาเมื่อกินให้มันหมดเด้อ
ปึ๊บเฮ็ดไปไหน
เอาเมื่อทิมเมื่อควางก็หักหักหักมันออก
บ่ได้ใส่
เดี๋ยวผู้ไปเอาอัน
เอาถือให้แน่
เดี๋ยวไปเอาผู้โหระพาอยู่ผู้ โหระพาอยู่ผู้
มันบ่ได้ถึกน้ำมันระบบกรอบ
บ่ได้ถึกน้ำตั้งหดวางเสาวางเหงียน
ไม่ต้องเอาไปหลายแล้วเนาะ มันรับประทานไม่หมดเสียดาย
หาเก็บผักพี่น้องหาเก็บผักผู้ใดอยากได้ผักอะไรผักอีตู้ยายงามงาม ผักอีตู้หามบงใดบงนั้นงามแท้
อันนี้ห่อเลยนี่ พิการ มันต้องพิการแน่ๆเลย
บางผักอีตู้เนี่ยพี่น้องสะอ่อน มกอันนั้นมกอันนี้แกงอันนั้นแกงอันนี้เนาะ
เสียงกบฮ้อง เสียงกบร้อง
เก็บมะเขือมาซุปใส่เห็ดเฟืองพี่น้อง น้าแป้งจะซุปมะเขือ
เขาคิดว่าแม่น้องปล่อยกินแต่
เธอเลือกได้
โอ๊ะโอ๊ะ น้องเลยอย่าเบิ่งเด้อตัว
ฮะ
ป้าเป็นไร
มดกัด
มดกัด
อ๋อต้นมะเขือมดแดงไฟ แห้งตีนแล้วมันยังบ่ทันเลย
โอ้ขี้ตะเงียนส่องในทางพี่
อะ
ไม่หยัง
เอาสิเดี๋ยวว่าเก็บมะเขือ
ผู
อ๋อมะม่วงอัน จักปีอะนะคือ
ปีเดียวขับซื้อแบบมีลูกมาเลย
บ่ ก็นอนโคลงอยู่เถอะ พอยเบิ่งน้องเลยอย่ามาถือ
เขาหายควายผัดมาเก็บมะเขือผัวมึงมนมาอย่าง
ซิมอนมาซิมอนมาเก็บมะเขือ
เอาเก็บนี่พักอันนี้เอาเมื่อกินก็ตำหู
ผู้เอาเป็นอยู่ตี
เอ้า
พอไปติกเนาะ
โหระพา
วันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า ม่อน
โอ้ย อีธันวา
ม่อนไปติก
ยายก็หาอีกแล้วบ่ มะฮุ่งยายกำลังสิเป็นหมากฮะ เบิ่งผู้มะฮุ่งยายกำลังเป็นหมาก ควายมันอันนางธันวาเพิ่น
ก็หาอีธันวา
ผู้มามน มะฮุ่งยายแฮ่งกำลังสิเป็น โอ้ยหนอ แม่นแม่นผัว แม่นอยู่บ่พลอยหมากเมา
พี่พลอยไปแกว่ง ไปแกว่ง เอามาถุงค่ะ
เก็บสะระแหน่ให้หน่อย จะไปซุปใส่มะเขือ
เออ แซ่บผักอันนี้
ฮะ สะระแหน่ อ๋อ สะระแหน่พี่น้อง มันแต่ยอดใหญ่ๆ
งามแท้
ซุปใส่มะเขือ ไปกินกับตำบักหุ่งกะแซ่บ ตอนยังน้อยเห็นบ่เฮาค่ะ
แม่นอยู่บ่
เออ กินกับตำบักหุ่งก็ได้ มันทำมีรสชาติเผ็ดคือยาสีฟัน
ใครที่ไม่ได้แปรงฟันเคี้ยวสะระแหน่
เมือต้มมะเขือ เมือต้มมัน เฮาสิป่นซุปใส่หยัง บ่ได้มีปลาทู
เหยื่อมันบ่
เออ มีปลาอันนั้นอยู่ตัวหนึ่ง
เออ อยู่ตู้เย็นหั่นเด้
ปลาอัน
เยอะแยะ
ปลากดอยู่ตัวหนึ่ง บ่าวเบียร์ตกเบ็ดมา
บ่แม่นเฮาทิ่มแล้วบ่
โห ปลากดหาก็ได้มาเมื่อคืนนี่หั่นใด
บ่ ยังบ่ทิ่มดอก บ่ได้ทิ่มหยังเลยเมื่อคืนนะ พี่
น้อง
เออ พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย น้องนาริน อ๋อ น้ำลายจนเหย มักแท้ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้ฮ้องพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องอยู่ ป้าลุงสิลูก เรียกป้าลุงดูสิ ไกว ไกวช้าก็บ่ได้ เพียไกวเบาก็บ่ได้พี่น้อง พี่พลอยเอาแรงๆ พี่พลอยเอาแรงๆ โห เพิ่นทำมักแท้ใด
จับดีๆ นะ ตกนะ ขาซี่เกเดนะ
มักแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ความแห้งค่ะ
ป้าลุงสิ เก็บมะฮุ่งบอยมันเก็บมะฮุ่ง
ป้าลุงสิลูก เรียกป้าลุงดูสิ น้าแป้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง ของครบแล้วค่ะ วัตถุดิบครบแล้ว สิเมือพากันเมือเฮ็ดกินในบัดนี้ เจอกันตอนแลงๆ นะคะ เจอกันกินตำบักหุ่งกับซุปบะเขือ แม่น้องพลอยสิพาแซ่บ
อร่อย อร่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อยู่นั่นแหละ ไปกลับบ้านดีกว่า